I thought that we had something special. I thought I handled this so well. I know we had the right intentions, but somehow it came to an end. I was looking for a remedy. Now I don't know who's in front of me. I was looking for a remedy. Now I don't know who's in front of me. Yeah.
A few moments later.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับ Mr. T อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเพราะอะไรนะครับทำไมเราถึงไม่ควรเก็บตุ๊กตาที่เป็นผิวประเภท TPE ไว้ในห้องนอนนะครับหรือว่าไว้บนเตียงเดียวกับเราเวลาเรานอนนะครับก็คือคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดสั้นๆนะครับจากประสบการณ์นะครับที่ผมเคยพบเจอมาด้วยตัวเอง รวมไปถึงประสบการณ์ของผู้ที่มีดอหรือว่ามีตุ๊กตานะครับไว้ในครอบครองนะครับบางคนเนี่ยก็เคยเป็นปัญหาแบบนี้นะครับเหมือนกับที่ผมเคยเจอมานะครับดังนั้นผมจะใช้คลิปนี้นะครับเล่าเป็นประสบการณ์ว่าทำไมเราถึงไม่ควรเก็บน้องนะครับดอที่เป็นประเภท TPE เอาไว้ในห้องนอนนะครับหรือว่าในห้องของเราที่เป็นห้องที่ค่อนข้างเล็กแล้วก็อับรวมไปถึงห้องที่ไม่มีอากาศถ่ายเทที่สะดวกนะครับดังนั้นผมก็ขอให้ทุกคนนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับเก็บเรื่องนี้ไว้นะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาให้ดีนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเล่นน้องประเภท TPE นะครับแต่ถ้า ข้ามไปเล่นนะครับหรือว่าไปเล่นหรือว่ามีน้องที่เป็นประเภทซิลิโคนอยู่นะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องดูคลิปนี้ต่อก็ได้นะครับหรือว่าจะฟังเอาไว้เพื่อเป็นความรู้หรือเป็นประสบการณ์ที่จะเอาไว้ใช้เรียนรู้ต่อไปในอนาคตนะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับก็คือน้องเนี่ยที่เป็นประเภท TPE นะครับหรือว่าน้องตัวข้างๆที่ผมเอาไว้ใช้ประกอบคลิปในคลิปนี้นะครับจะมีกลิ่นนะครับจะมีกลิ่นตัวไม่ใช่กลิ่นตัวเดี๋ยวต้องเรียกว่ากลิ่นยางนะครับหรือว่ากลิ่นสารนะครับของยางประเภท TPE อยู่นะครับซึ่งก็คือน้องนะในตัวน้องเนี่ยเขาเป็นตุ๊กตาเขาจะมีการส่งกลิ่นประเภทนี้ออกมาอยู่ตลอดเวลานะครับจะมีการคายสารบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสารที่เคลือบชั้นผิวหนังหรือว่าสารที่มาจากยางอะไรก็ตามเนี่ยแต่น้องประเภท TPE เนี่ยจะมีการคายสารประเภทนี้หรือกลิ่นประเภทนี้เนี่ยออกมาค่อนข้างรุนแรงแล้วก็กลิ่นเนี่ยก็ไม่ได้ชวนให้เราไปนอนดมหรือว่าไปสูดดมสักเท่าไหร่นะครับบางคนเนี่ยในบางคนนะครับหรือในบางกรณีหรือในบางเคสที่มีการเล่นน้องประเภท TPE ยกตัวอย่างเช่นผมก็ได้นะครับหรือว่าใครบางคนนะที่ผมได้รู้จักที่อยู่ในวงการนี้นะครับที่มีการเล่นน้องประเภท TPE เนี่ยการที่เรานอนสูดดมกลิ่นของน้อง ที่เป็น TPE เข้าไปนานๆนะครับ โดยเฉพาะในห้องนอนหรือในห้องอับที่ไม่ได้มีการเปิดให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ air conditioner หรือแอร์อะไรก็ตามในห้องเรานะครับไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาในเคสนี้นะครับ ดังนั้นตัดไปได้เลย อย่าคิดว่าการที่เราอยู่ในห้องอับห้องนอนหรืออะไรเนี่ยแล้วเราเปิดแอร์เพื่อเป็นการดูดกลิ่นจะช่วยลดปัญหานี้ไปไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ดังนั้นแอร์ไม่ได้ช่วยในเรื่องนี้ ส่วนวิธีการที่จะป้องกันที่ดีที่สุดนั้นเดี๋ยวผมจะพูดในท้ายคลิปแล้วกันนะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลย น้องประเภท TPE นะครับจะปล่อยกลิ่นประเภทหนึ่งนะครับที่มันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างฉุนเฉียวและรุนแรงนะครับผมไม่แนะนำให้เก็บน้องประเภท TPE ไว้ในห้องนอนนะครับตอนเราหลับหรือเราจะสูดอากาศเข้าไปโดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวหรือเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับและท้ายที่สุดเนี่ยพวกเราทุกคนนะครับหรือว่าผู้ใช้งานหรือว่าผู้ที่ครอบครองตุ๊กตาทุกคนเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบมากน้อยต่างกันไปนะครับรายที่ได้รับผลกระทบน้อยๆนะครับผมจะไม่พูดถึงแต่รายที่ได้รับผลกระทบมากๆจากกลิ่น TPE เนี่ยจะเกิดการแพ้นะครับแพ้กลิ่น TPE หรือแพ้กลิ่นยางเนี่ยอย่างรุนแรงนะครับอย่างผมเนี่ยก็เคยนะครับเคยมีอาการอยู่ที่ว่าแบบนอนสูดดมมันเข้าไปทุกวันทุกวันนะมีอยู่บางครั้งหรือมีอยู่บางวันไม่ใช่บางวันเนี่ยมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยที่ผมตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยก็พบว่าบ้านหมุนนะครับวิงเวียนศีรษะบ้านหมุนแล้วเวลาผมออกไปข้างนอกบ้านเนี่ยรู้สึกว่าโลกเนี่ยมันจะหมุนมันจะบิดจะเบี้ยวให้ได้นะครับแล้วก็แบบว่ามันก็จะมีอาการอื่นตามมาเช่น เวลาก้มหรือเงยหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็รู้สึกว่ามีอาการปวดศีรษะนะครับนี่คืออาการแพ้ชนิดหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นจากการที่เราแพ้กลิ่นยาง TPE นะครับแต่ถ้าพูดถึงซิลิโคนเนี่ยผมเคยเอาน้องเนี่ยที่เป็นซิลิโคนนะครับไปนอนด้วยไม่ใช่ไปนอนด้วยเด็กก็คือเอาไปไว้ในห้องนอนนานๆพอสมควรนะครับก็ประมาณเป็นเดือน 2 เดือนนะครับแต่ก็พบว่ากลิ่นของน้องซิลิโคนเนี่ยไม่ได้สร้างปัญหา หรือว่าสร้างผลเสียหรือสร้างมลพิษที่ทำให้เราต้องเกิดอาการบ้านหมุนหรืออะไรก็ตามนะครับดังนั้นถ้าใครเล่นซิลิโคนเนี่ยก็ตัดเรื่องที่ผมพูดในคลิปนี้ไปได้เลยนะครับยังไม่พบปัญหา หรืออาจจะมีการพบปัญหาแต่ก็น้อยมากๆ ซึ่งผมยังไม่เคยเห็นใครนะครับในบ้านเราเนี่ยเกิดปัญหากับกลิ่นน้องที่เป็นประเภทซิลิโคนนะครับจะเกิดขึ้นเฉพาะ TPE ดังนั้นเพื่อไม่ให้ทุกคนนะครับเกิดปัญหาที่เกิดขึ้นแบบกับผม ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะหลีกเลี่ยงนะครับอย่าเอาน้องประเภท TPE ไปไว้ในห้องนอนนะครับหรือว่าเอาไปนอนด้วยไปไว้ข้างเตียงอะไรก็ตามนะครับเพราะมันอาจจะทำให้คุณก็อาจจะเกิดปัญหาแบบที่ผมพบเจอหรือว่าคนอื่นๆ พบเจอนะครับก็เป็นไปได้ก็ควรหลีกเลี่ยงดีกว่า ถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็วิธีการที่ดีที่สุดนะครับ1คือถ้าในห้องนอนของคุณมีตู้เสื้อผ้าอยู่นะครับเอาน้องนะครับไปไว้ในตู้เสื้อผ้านะครับแล้วก็เอาพวกถ่านนะครับหรือว่าเอาพวกหนังสือพิมพ์หรือเอาพวกผ้าอะไรก็ได้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับเป็นผ้าสีขาวอะไรเนี่ยไปคลุมน้องไว้ให้มิดชิดนะครับเพื่อให้พวกผ้าหรือให้พวกถ่านหรือให้พวกอะไรพวกนี้เนี่ยดูดกลิ่นน้องเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันฟุ้งกระจายไปรอบห้อง อันนี้คือในกรณีที่เราไม่สามารถเอาออกจากห้องนอนหรือห้องอับของเราได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามเนี่ยมีห้องอื่นๆนะครับหรือห้องเก็บหรือห้องต่างหากอะไรเนี่ยก็อุ้มน้องไปนะครับถ้าน้องพอที่จะอุ้มไหวหรือเป็นตัวที่เบาๆเราก็อุ้มไปเก็บนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดเป็นปัญหาอย่างนี้ แต่ถ้าใครหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ทำอย่างที่ผมบอกนะครับนี่ก็คือวิธีการแก้ปัญหา ผมไม่อยากให้เกิดเคสแบบว่าซื้อมาแล้วแบบไม่มีห้องหรือไม่มีอะไรแล้วน้องเนี่ยสร้างปัญหาให้เราท้ายที่สุดเนี่ยเราก็ต้องขายน้องทิ้งไปนะครับหรือว่าเอาน้องไปทิ้งนะครับเพราะว่าเกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงกับยางประเภท TPE นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแพ้กลิ่นยาง TPE นะครับส่วนเรื่องซิลิโคนนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะครับคุณจะไม่ได้เกิดเรื่องแบบนี้อยู่นะครับผมก็ไม่อยากให้มันเกิดเคสนี้กับทุกคนนะที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับหรือบางคนเนี่ยก็เคสแบบนี้ขึ้นมาเหมือนกันแต่ไม่รู้ตัวนะครับว่าตัวเองเป็นอะไรนะครับจนได้มาคุยกับผมได้มาปรึกษาเนี่ยผมถึงได้บอกไว้ว่าคุณเนี่ยน่าจะเกิดอาการแพ้ยางนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็บอกเขาว่าให้คุณเนี่ยเอาน้องนะครับไปไว้ที่ห้องอื่นหรือไปเก็บไว้ที่ห้องอื่นนะครับแล้วท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อเขาทำตามคำแนะนำผมเมื่อเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งอาการเขาก็ดีขึ้นนะครับดังนั้นในคลิปนี้ผมก็เอาความรู้เรื่องการแพ้ยางกลิ่นยาง TPE นะครับมาแชร์กันโอเคครับในคลิปนี้ผมก็คงจะพูดเพียงเท่านี้นะครับถ้าคลิปนี้นะครับถูกใจทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์นะครับไม่ต้องกดแชร์ให้ Mr. T นะครับรวมไปถึงกด Subscribe Channel ให้ Mr. T ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ Mr. T ทำคลิปสาระ <laughs> คลิปสาระหรือคลิปไร้สาระก็ไม่รู้นะครับให้ Mr. T ทำคลิปเหล่านี้ต่อไปในอนาคตนะครับผมสำหรับคลิปนี้ Mr. T สำหรับคลิปนี้ Mr. T ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
I thought that we had something special. I thought I handled this so well. I know we had the right intentions, but somehow it came to an end. I was looking for a remedy. Now I don't know who's in front of me. I was looking for a remedy. Now I don't know who's in front of me, yeah. Push you back, hold you close, start a fight, there you go. I get unstable, I get unstable. In my bed, all alone, never know when you're home. I get unstable, I get unstable.